ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ ในช่องเอเวฟ100นะครับ ตอนนี้ผมก็ มาทำการเก็บรถนะครับ หลังล้างเสร็จเช็ดเสร็จอะไรเสร็จนะครับ ก็เพิ่งมาเก็บ ก็วันนี้คลิปของผมนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับรีวิวท่อนะครับ หลังที่ว่าผมล้างแล้วนะครับ ผมเกิดปัญหาว่ามัน เหมือนสนิมขึ้น แล้วก็การใช้งานวันเดียวแล้วมันจะออกดำๆนะครับ มันเหลืองอะมันเหลืองนะครับ แล้วก็ดำ เสียงดังนิดนึงนะครับ มา ก็จะพามาไล่ เป็นจุดๆไปนะครับ คุณผู้ชม เห็นคอท่อไหมครับ ใช้อันนี้คือผมใช้ยัง ไม่ถึง20โลเลยนะครับ เอ๊ะ ประมาณ ไม่เกิน50โลแล้วกัน เพราะว่าผมต้องไปโรงเรียนด้วย อาจจะไปกลับคิดระยะไป นะครับ มันก็จะออกแบบประมาณยังไง ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะนี้เป็นเวลา2 ทุ่ม ไอ้ทุ่มจะ2 ทุ่มละ มันเหลืองเหลืองที่คอ นะครับ ไม่รู้ว่าข้างในจะเห็นเปล่านะ มันมืดอ่ะ ก็เปิดแฟลชไม่ได้นะครับ ไม่งั้นคลิปมันก็จะฝ้าไปเลย เพราะว่าติด ไอ้จกกันกล้องไว้นะครับ แล้วก็ ดู เห็นไหมเหลือง มันเป็นสีนี้นะครับ ยาวไปยันยิ่งคอยิ่งเหลืองนะครับ ยิ่งคอยิ่งเหลือง แล้วก็ยังไง เนี่ย คุณผู้ชมเห็นนี่ไหมนี่ ตามจริงมันจะดำกว่านี้นะครับดำยังไง เนี่ยเห็นจุดนี้ไหมแล้วผมเอาไอ้นี่ขัดเอาสกอตไบรท์สีเขียวอะครับ คุณผู้ชมนึกออกใช่ไหม ครับ ก็ใช้อันนั้นเนี่ยขัดนะครับ ก็ ถือว่าขาวขึ้นมานิดนึง แล้วก็คือตรงนี้ ไม่รู้คุณผู้ชมจะเห็นป่ะนะเนี่ย ผมชี้ดู ตรงนี้น่าจะเด่นกว่า นี่ ยังไงวะเนี่ยแถวเนี่ย มันเหมือนคราบสนิมนะแต่ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่านั้นไม่น่าจะเห็นหรอก มันขึ้นสนิมง่ายมากนะ อันนี้ถ้าเกิดผมใช้ไปแล้วมัน เหลืองหรือว่าดำอะไรมากๆนะครับ ผมก็ว่าจะ ทำการพ่นสีรถไม่ใช่พ่นสีรถดิทำการเปลี่ยนสีท่อนะครับพ่นสีดำไปเลย แล้วก็มาดูปลายนะครับตอนแรกมันก็อาจจะไม่ดำมากเห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ย คือก็ดำไปนิดนึง แล้วก็มาดูท้ายนะครับ ที่ว่า คลิปที่แล้วแล้วกัน คลิปที่แล้วคือที่ผมซื้อมานะครับ มัน ไม่แน่นมันไม่ได้ขันแน่นนะครับ คือว่าจับปุ๊บปิ๊บแบบยังไงแค่หมุนแก๊กกิ๊กเดียวครับ มันก็หมุนได้เลย หมุนง่ายมาก แล้วก็ยังไง เนี่ยไส้มันก็จะปิ้นคลิปที่แล้วผมไม่ได้อธิบายนะครับ พอดีว่า ผมก็ รีบมากนะครับมันมืดมาก คลิปนี้ก็คงจะเป็นรีวิวเกี่ยวกับท่อนะครับ แล้วก็ เพิ่มเติมอาร์มนะครับล้างเสร็จแล้วมันก็จะเป็นสีออก ประมาณนี้นะครับ โอ้ย มืด เห็นไหมครับมันก็จะเป็นสะเก็ดเม็ดอย่างนี้นะครับผมทำมาก็ราคา150หรือ200กว่าบาทนี่แหละครับ ตามจริงผมทำมาคู่กับแข้งนะครับตอนที่ว่าผมทำ53แล้วผมไปทำ58ผมอยากใส่คาร์ดมือก็เลยไปสับมาสีมานะครับ นี่ผมล้างเสร็จนะครับเมื่อกี้ผมจะเก็บรถเมื่อกี้เลย สีถลอกตรงเนี้ยไม่รู้คุณผู้ชมจะเห็นป่ะนะมืด มืดเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวผมลองเปิดแฟลชสักแป๊บหนึ่งได้ไหมอะ มันเปิดไม่ได้นะครับก็ขออภัยเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวคลิปอื่นเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูแผลใหญ่มากเลยนะครับรู้สึกหงุดหงิดมากเลย คลิปนี้ผมก็ คงจะไม่มีอะไรมากนะครับคงจบเกี่ยวกับ ท่อที่ว่าหลังการใช้งานนะครับมัน เหลือง คือผมก็ เพิ่งเคยใช้ ยังไง ท่อผ่าดิบครั้งแรกในชีวิตนะครับปกติใช้แต่ ท่อดำ หรือไม่ก็ท่อแบบ สีเนี้ยครับ เนี่ยสีเนี้ยคือผมผ่านท่อมาก็หลายใบ ขอถามเพิ่มเติมนะครับ คือ ทำยังไงให้สนิมมันไม่ขึ้นคอท่อครับ คือใครรู้ก็สามารถ คอมเมนต์ได้นะครับก็ ฝาก แล้วกันนะครับ ส่วน คลิปนี้อาจจะลายตานิดนึงนะครับเพราะว่าผมก็ร้อนๆอยู่แล้วร้อนๆอยู่เหมือนกันเกี่ยวกับ สีชุดสีรถเมื่อกี้ที่มันกระแทกกับอิฐบล็อก นะครับ มัน ถลอกไปเยอะมากเลย ก็คลิปนี้คงไม่มีอะไรมากครับก็ขอขอบคุณมากครับที่ติดตามชมกันมานะครับยังไงก็ ถ้าเกิด ผู้ชมใหม่หรือว่าผู้ติดตามใหม่นะครับก็ฝากกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณมากครับ